สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับ One and Only สเต็ปกล้าท้าฝันนะครับ เป็นหนังจีนที่ดี หวังอี้ป๋อคือดีมาก ในฐานะคนที่เคยเต้นบีบอยมาก่อน นี่เป็นหนังที่ประทับใจมากๆสำหรับผม เรื่องที่เคยเต้นบีบอยนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ เป็นเรื่องจริง แค่เลิกเต้นไปเพราะมีปัญหาทางกระดูกเข่าช่วงม.ต้น แล้วไม่ได้เต้นอีกเลยนะครับ นี่คือหนังที่เหมือนเห็นตัวเองได้ตามความฝันเลยครับ อินมากๆกับทุกท่วงท่า แต่ละท่าคือแม่งยากมากๆนะครับ คือยากทั้งนั้นเลยครับ อยากกลับไปเต้นเลย เห็นแล้วแบบอยากกลับไปเต้นมากนะครับ เพราะว่าท่าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยเป็นท่าที่ใช้เข่ากับขาเป็นส่วนใหญ่นะครับ มันเลยแบบ อาจจะทำให้กระดูกเข่าผมเสื่อมเร็วนะครับ แล้วก็บางท่าก็ใช้มือกับศอกซะส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าท่าที่ผมใช้มือกับศอกมันจะน้อยกว่าท่าที่ใช้ขากับเข่านะครับ แต่เอาจริงๆผมอยากกลับไปเต้นจริงๆนั่นแหละ แต่ถ้าผมกลับไปเต้น ผมจะหันหลังไม่ได้อีกแล้วนะครับ คือผมจะกลับหลังไม่ได้อีกแล้ว เพราะกระดูกจะกดทับเส้นประสาทนะครับ คือมันจะทำให้ผมเจ็บมาก แล้วก็อาจจะเดินยากนะครับ ก็เศร้าจัดเลย แต่เหมือนได้เห็นหวังอี้ป๋อเติบโตเลยครับ ผมติดตามหนังพี่แกมาหลายเรื่องอยู่นะ ยกเว้น2เรื่องที่เข้าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะครับ ก็ไอ้ที่มันก๊อปท็อปกันแหละนะครับ เพื่อนผมบอกว่ามันก๊อปท็อปกัน ผมก็เลยโอเค ไม่ดูก็ได้นะครับ คือเรื่อง2เรื่องก่อนนั้น มันไม่น่าดึงดูดผมเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังแอคชั่นก็ตามนะครับ แต่เรื่องนี้ผมว่าน่าจะชอบสุดแล้วครับ เพราะว่าเหมือนเห็นตัวเองได้ไล่ตามความฝันจริงๆ มันทำให้ผมนึกถึงอดีตที่ได้เต้นบีบอยกับเพื่อนๆบนเวทีนะครับ แข่งกันที่ลานวัดบ้างกับโรงเรียนอื่นนะครับ และเสียน้ำตากับท่วงท่าที่ทำสำเร็จแล้วก็ความพ่ายแพ้บ้างนะครับ รวมถึงเสียน้ำตาให้กับการสูญเสียท่วงท่าต่างๆไป เพราะไม่สามารถเต้นได้อีกนะครับ ไม่ก็เสียน้ำตาให้กับความปลื้มปิติ จากการที่เราได้ชัยชนะบนเวทีนะครับ ถ้าเต้นตอนนี้คงได้แค่ Smoke Weed Every Day เลยครับ <laughs> นะ ถึงแม้ว่านั่นจะไม่ใช่การเต้น B-boy หรือว่า street dance ก็ตามนะครับ โอเค ทีนี้เข้าสู่การรีวิวแบบสรุปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมร่างกายเริ่มไม่ไหวละนะ นี่เป็นช่วงตี 3นะครับ เพราะว่าผมดูหนัง 4 เรื่องนะครับ ทำให้ผมกลับเกือบ เกือบเที่ยงคืนครึ่งนะครับกว่าผมจะถึงนี่ก็ตี 3นะครับก็จะพูดแบบรวดเร็วแล้วก็สรุปเลย ก่อนอื่นนะครับขอชมเลยครับเรื่องงานสร้าง งานภาพคือแบบ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยครับแต่พอมันเอามาใช้ร่วมกับศิลปะการเต้น street dance นะครับของการออกท่วงท่าต่างๆเนี่ย คือ มันเพิ่มระดับงานภาพให้ดูดีขึ้นคือมันตราตรึงใจผมมากๆสะกดอารมณ์ผมสุดๆถึงขั้นตัวเกร็งและก็ลุ้นตามแม้จะรู้อยู่แล้วว่า ใครจะชนะก็ตามนะครับแต่ก็อินมากเช่นกัน เป็นงานสร้างที่ทรงพลังมีอิทธิพลต่อผู้ชมมากๆที่ดีครับงานตัดต่อเป็นการตัดที่ไว แต่ดีเพราะมีดนตรีมาช่วยเสริมงานด้านนี้ทำให้การเล่าเรื่องดูลื่นไหลไม่สะดุดแถมดูเหมือนจะทำให้เวลาในการ ใส่ซีนต่างๆจะเยอะตามด้วยครับทำให้หนังไม่มีความรู้สึกว่า น่าเบื่อเลยครับ ส่วน location ที่เลือกผมพูดตรงๆบอกตรงเลยอยากไปตามรอยหนังมากครับคือมันสวยมากหนังที่เขา คือเมืองที่เขาเลือกที่จะใช้ไปถ่ายเป็น location ในหนังทุกที่เลยที่เขาเลือกใช้ไม่ว่าจะร้านอาหารหรืออะไรก็ตามแต่ คือใช้ location นั้นๆมันคุ้มมากไม่พอนะครับ มันน่าไปด้วยครับมันดูดึงดูดสุดๆเลยครับแถมนี่ถือว่าเป็นการส่งเสริม street dance ในจีนแล้วก็ ร้านอาหารแล้วก็ที่ท่องเที่ยวได้ดีเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีอีกด้วยนะครับยกย่องเลยครับนะยกย่องเลย แต่มันก็มีข้อติอยู่เหมือนกันนะครับในด้านของงานสร้าง คือการเคลื่อนไหวของการเล่นกล้อง การเคลื่อนไหวของกล้อง แล้วก็มุมกล้อง บางทีก็มีมึนเหมือนกันนะครับเป็นการเลือกใช้มุมกล้องแล้วก็การเคลื่อนไหวของ กล้อง ในซีนเต้นบางซีนที่รู้สึกว่ามันแย่ไปหน่อย นะครับซีนบางซีนบางช็อตที่เขา ถ่ายมาให้ดูเนี่ย มันไม่เหมาะกับการเอามาถ่ายการเต้น street dance หรือ B-boy เลย คือการออกท่วงท่าเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วครับ คือมันเร็วอยู่แล้วแต่การเคลื่อนไหว ของกล้องมันเร็วนำท่วงท่าไป นะครับ คือ สำหรับทุกคนเลยเก็บรู้สึกว่าเราเก็บรายละเอียดของ การเต้นและก็ท่วงท่าการออกสเต็ปได้ยากพอสมควรในซีนนั้นนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเร็วไปนิดนึงนะต่อไปครับนักแสดงจำชื่อไม่ได้ นะครับรู้จักแต่หวังอี้ป๋อกับ ซ่งจู่เอ๋อนะครับคือ ติดตามผลงานอยู่นะครับแล้วก็วงป๋อนะครับอันนี้ติดตามผลงานอยู่เหมือนกันนะครับบอกตามตรงว่าแสดงดีมาก เข้าถึงบทบาทและเป็นการ up skill การแสดงของหวังอี้ป๋อด้วย นะครับแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยเช่นกันเหมือนเป็นหนังและบทที่ช่วยส่งตัวหวังอี้ป๋อให้ดูสว่างกว่าเดิมในวงการมากๆนะครับแต่ว่าก็มีบางตัวละครบางนักแสดงเหมือนกันที่รู้สึกว่า หม่นไปเหมือนกันนะครับแม้ airtime จะมีแต่รู้สึกว่ามันควรจะเป็นบทที่มีมากกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เสียดายนะครับเพราะว่า หนังไม่ต้องเล่าตรงนั้นก็ได้นะครับถือว่าผ่านเลย นะคือเราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครที่แม้ว่า จะตัดและเล่าเร็วไปหน่อยแต่ก็ถือว่าเห็น อะไรเยอะแยะมากมายแถมเคมีนักแสดงทุกคนเข้ากันมากๆและที่ชื่นชมเลยคือการที่ กระจายบทบาทแต่ละคน คือทำได้ไม่ผิดหวังครับ คือเขาให้ airtime แต่ละตัวละครได้คุ้มค่ามากๆเรียกว่าทุกตัวละครน่าจดจำมากๆแม้ผมจะจำชื่อนักแสดงหลายๆท่านไม่ได้ก็เถอะ นะครับส่วนบทถือว่าสุดสำเร็จแต่รู้สึกดูแล้วทรงพลังเหมือนกัน เหมือนได้เติมไฟในตัวเลยครับ เหมือนชื่อเรื่องเลยสเต็ปกล้าท้าฝัน มันท้าฝันมันกล้านะครับ เหมือนได้ไฟมาเลยครับแล้วก็เหมือนจะเป็น หนังที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังเป็นburnout syndrome นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยช่วงนี้ใครหมดไฟก็มาดูเลยครับพอดีเลยเป็นหนังที่เหมาะอยู่เหมือนกันแต่บางคนอาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังที่เข้าใจง่ายย่อยง่ายไม่มีนัยยะแฝงดูสบายไม่ต้องตีความ โล่งสมองไม่ต้องไปคิดมากแถมการเล่าเรื่องก็ดีอยู่แล้วเดินเรื่องไวไม่มียืดเรื่อง ก็ดูได้เพลินอ่ะเพลินตลอดเลยครับตลอดเรื่องแต่บางจุดก็รู้สึกว่าเล่าเร็วเกินไปหน่อยในบางจุดนะ ถ้าใครดูซับอาจจะอ่านซับไม่ทันนะครับมีเรื่องของการตัดต่อเข้ามายุ่งด้วย ทำให้รู้สึกว่ามันเร็วไปนิดนึงจนต้องทำความเข้าใจเองนะครับแต่ถ้าใครโชคดีดูพากย์ไทย ผมถือว่าคุณ เข้าถูกที่แล้วครับ เลือกถูกแล้วนะ ผมแนะนำพากย์ไทยครับพากย์ดีนะครับไม่ว่าจะหวังอี้ป๋อที่คนพากย์เป็นคนพากย์คนเดียวกันกับที่พากย์ทอมครูซนะครับหรือก็คือพี่โอนั่นแหละ นะ แล้วก็คนพากย์โค้ชนะครับคือน้าต่อยเซมเบ้นะครับทีมพากย์ดีเลยและคุณหูกันอยู่ นะคือเราคุ้นหัวอยู่แล้วอะเสียงแบบเนี้ยนะแนะนำครับผมดูทั้งซับแล้วก็พากย์ไทย นะครับความแตกต่างมันชัดเจนมาก ถึงขั้นกล้าการันตีเลยว่าพากย์ไทยคือทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับเป็นทางที่ควรที่จะเข้าไปดูที่สุด นะครับ แต่ถ้าใครอยากฝึกภาษาจีนก็เชิญนะครับเชิญ ส่วนความสมเหตุสมผลบางจุดดูไม่สมเหตุสมผลนะ มันก็มีอยู่นะ แต่ถ้าสังเกตนะครับคุณเห็นชัดเลย คุณจะเห็นชัดเลยว่าไอ้ตรงนี้มันไม่สมเหตุสมผลนะครับแต่ก็ไม่สปอยดีกว่านะคุณต้องไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองแต่แนะนำเลยครับ แนะนำเลย ว่า อย่าไปสนใจจุดนั้นนะครับ ไอ้จุดที่ไม่สมเหตุสมผลเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่ทำให้หนัง แบบดูไม่สนุกนะครับ มันแล้วแต่คนที่สังเกตเห็นนะครับส่วนผม สังเกตเห็นโดยบังเอิญนะครับส่วนคนอื่นไม่มีใครสังเกตเห็นเลยนะครับถ้าใครอินใครเพลินจะมองข้ามทันทีเลยครับ เหมือนผมตอนดูพากย์ไทยรอบแรก นะครับคือเพลินจนมองข้ามเลยแต่ว่ารอบสองดันไปจับผิดซะได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคะแนนคือ8เต็ม10นะครับหักน้อยเพราะว่า เราถือว่าเติมไฟสำหรับคนที่หันหลังให้บีบอยหรือ street dance ไปแล้วอย่างผมนะครับเหมือนได้เติมฝัน นะเหมือนได้เติมฝันเลย เหมือนได้เติมฝันเติมไฟให้ตัวเองนะครับไม่ให้ยอมแพ้ต่อความฝันนะครับแต่ว่า เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องยอมจริงๆนะเพราะเรา ไม่สามารถทำได้แต่ผมก็มีหลายฝันเหมือนกันไม่ได้มีฝันเดียวนะครับ <laughs> นะถ้าเราหลับสักตื่น เราก็ตื่นมาเราก็ได้ความฝันใหม่นะ บางอันก็เป็นฝันขอหวย <laughs> ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นะแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยจริงๆนะ Adios ครับ